ครับวันนี้ให้ดูให้ เอฟ ซี ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะครับรอบบ่ายรอบเย็นแล้วตอนนี้ หมอวันนี้หมอ ทำตั้งแต่เช้าถึงเย็น อ่าเรียกว่า ได้บุญกุศลอย่างมากเลยครับทำ ด้วยใจอันตั้งมั่น ตั้งแต่เช้าถึงเย็นพักเที่ยงแค่ ครึ่งชั่วโมงทานข้าวกับดื่มน้ำชากาแฟแค่นั้น นั้นก็ตั้งใจทำเต็มที่ แล้วก็แมวมันก็ค่อนข้างจับยากก็ต้อง ไล่จับกันมาให้เขาได้ พักก่อนแล้วถึงให้หมอได้ทำ เรียงตัวทีละตัวละตัวละตัว ขณะนี้รวมตั้งแต่เช้าจะถึงเวลานี้ก็ได้แล้วสามสิบตัว สามสิบตัวก็ ค่ำให้แล้วครับก็ต้องไว้โอกาสข้างหน้าโอกาสหน้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ ค่อยวางแผนกันใหม่ สำหรับวันนี้ก็คงได้ จำนวนสามสิบตัวก็ขออนุโมทนาบุญ ขออนุโมทนาบุญขอบคุณกับ ทางคุณแพทย์คุณปอน คุณไมค์และ เอฟ ซี ผู้ใจดีทุกคนทุกท่านที่ได้ ร่วมสนับสนุน ในการทำหมันแมวพร้อมกับวัคซีน ในครั้งนี้ ก็ขอบุญกุศลครั้งนี้ ให้คุณหมอ ให้คุณ ทุกคนที่ร่วมสนับสนุนนี้ มีความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ เจ้าสีทองน้อย ทำเรียบร้อยแล้ววันนี้กินข้าวเย็นแล้วก็พักผ่อน เจ้าสีหนุ่มก็ทำแล้ว เจ้าสีหนุ่ม ทำเรียบร้อยแล้วกำลังกินข้าว ข้าว ปลาต้มคลุกกับข้าวสุก ทางนี้น้องสีน้ำ น้องสีน้ำก็ทำแล้ว
รถหมออะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้นะให้ว่าไปเอาไปไว้ที่วัดนู่นด้วยไอ้ที่
แม่จำปาก็ทำแล้ว แม่จำปาทำแล้วแต่แม่จำปีไม่ได้ทำเพราะแม่จำปีมีน้องเนาะ แม่จำปาทำแล้วค่ะ แม่จำปาทำแล้ว คุยหน่อยสิค่ะคุยหน่อยค่ะ จ้าขอบคุณนะคะ เจ้าสีอ่อนก็ทำแล้วค่ะ ทำแล้วครับ ขอบคุณครับ แล้วแม่สีเทา แม่สีเทาไม่ทำครับ แม่สีเทามีน้องอยู่ค่ะ ทำมีน้องอยู่ค่ะไว้โอกาสหน้านะคะ ขอเกิดลูกก่อนนะคะค่อยทำนะคะ
ก่อนแต่ก่อนเป็นรุ่น
น้องก็ทำแล้วน้องก็ทำแล้ว
จับป่าไม่ได้ อ่ะ
ทำแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ปืน ปืนอะไร ครับ ครับ หมอกลับถึงกรุงเทพอะวันนู้นเลยวันวันวันพรุ่ง
เจ้าสีทองน้อยขอบคุณค่ะ
เขาจะทำอะไรเราจะทำอะไรว่ามา
สีน้อยขอบคุณค่ะ
อ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ครับ ขออนุโมทนาขอบคุณ กับเอฟซีผู้ใจบุญทุกคนทุกท่านที่เมตตาน้องๆแมว
ไอ้น้องแต้มตัวไหนอะนึกไม่ออกอะ
ที่
อ๋อ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ไอ้น้องแต้มไอ้ตัวที่ว่ารถชนอ่ะนะไอ้ปาดแงบๆอะนะ
ประสาน ให้คุณหมอมาทำหมันให้กับน้องๆแมวพุทธสถานวัดโป่งชัยตำบลบ้านสาอำเภอเจ้าหงจังหวัดลำปางขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จง
อ้าวออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอ เออเอาค่อยๆป้อนน้ำหยอดน้ำน่ะพรุ่งนี้บ่ายๆแก่ๆเย็นๆน่ะหมอแวะเข้าไป
ให้เอฟซีทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญ
เดี๋ยวหมอจัดให้
มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่านเทินสาธุสาธุสาธ
เออเออ อ่าพรุ่งนี้จะจัดให้ ครุับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แม่นี่ไม่ทำท้องอยู่มีน้องอยู่ค่ะ